เวลาเราจะขายของนะคะ ให้ลูกค้ากลุ่มไหน เราต้องเข้าใจรสนิยมของลูกค้ากลุ่มนั้นค่ะ ถ้าคุณต้องการจะขายอสังหาริมทรัพย์หรูหรือบ้านมูลค่าสูง คุณจำเป็นที่จะต้องเข้าใจรสนิยมของลูกค้าระดับ High End นะคะ เพราะอะไรคะ รสนิยมนี้มันหมายความถึงการสื่อสาร การแต่งกาย การที่เราจะนำเสนอแบบไหน อันนี้มันเป็นเรื่องรสนิยมหมดเลย เช่นเราควรจะรู้ว่าเวลาที่เราติดต่อกับลูกค้า หรือมีนัดที่จะพาลูกค้าไปชมบ้านหรู เราควรจะแต่งตัวแบบไหน ถึงจะเรียกว่าพอเหมาะพอดี ที่เรียกว่ารสนิยม ไม่ได้หมายถึงของแพงนะคะ แต่หมายถึงกาลเทศะ หรือเวลาที่เรานำเสนอใช้เอกสารอะไรให้ลูกค้า สีที่เราใช้ หรือแม้แต่สีเล็บของเรานะคะ สีเอกสารที่เรานำเสนอก็เป็นเรื่องของรสนิยม เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการจะขายของให้กับลูกค้านะคะ ระดับ High End ต้องเรียนรู้และต้องเข้าใจค่ะ ซึ่งการเรียนรู้ทำได้หลากหลายมากนะคะ และคลาส grooming ของเราที่ The Prof Demi ก็มีเรื่องรสนิยมให้คุณได้เรียนรู้ สนใจทักทีมงานได้เลยค่ะ